รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เกิดอะไรขึ้นในใจที่เคยโนค่าจากเป็นคนที่ไม่เคยต้องแพ้ใคร เธอมาทำโลกใบเดิมไม่เปลี่ยนแปลงไป คนคนเดียวที่ทำให้ใจฉันวุ่นวาย ใจมันชอบดื้อดึงแบบไม่ค่อยเชื่อฟัง จะกี่คนที่คิดคอยจะห้ามปรามรักไม่ยิ่งห้ามกัน ใจมันยิ่งลุกลามเจ็บแค่ไหนฉันนั้นก็พร้อมต่อให้กี่ฝนรุนแรงก็ไม่กลัว เพื่อความรักยังไงก็ลุยต่อ กี่แรงพายุท้องซัดมากันให้พอ ก็เชื่อว่ารักจะเอาชนะได้อยู่แล้ว ต่อให้กี่ฝนรุนแรงก็ไม่กลัว เพื่อความรักยังไงก็ลุยต่อ กี่แรงพายุท้องซัดมากันให้พอ ก็เชื่อว่ารักจะเอาชนะได้อยู่แล้ว โอ้โอ้
เลนตื่นได้แล้วลูก
กี่โมงแล้วมะ
แปดโมงสิบห้าแล้ว
ถึงแม้ว่าคุณจะร้องไห้ยังไงนะ ผมก็ไม่รับงานคุณหรอก
ทำไมกูถึงมาอยู่ตรงนี้ อิว
เช็ดหัวให้แห้งด้วย อย่าป่วยนะ ขี้เกียจดูแล
เด็กมึงเป็นไงบ้าง
ดีขึ้นแล้ว เดี๋ยวมึงให้คนเนี่ยไปซื้อข้าวให้เรนหน่อย ลายนะไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เมื่อวานนะ
เออ เดี๋ยวจัดการให้ ไอ้พายุ เมื่อกี้พี่ภาคินโทรมา กำหนดวันแข่งเดือนหน้าไว้แล้ว แล้วฝากบอกถึงมึงว่า ต้องไม่มีข้อผิดพลาดเหมือนคราวก่อน
อืม กูเข้าใจ แต่กูโทรหาพี่เขาเอง
แล้วเขาฝากบอกอีกว่า ถ้าเด็กมันดื้อ ก็พามาด้วยกันเลยดิ
ยังไม่ใช่ตอนนี้ว่ะ
เฮ้ยมึงหมายความว่าไงวะ พายุ พายุ
พี่มองอะไร
มองคนกินข้าว
ผมรู้ว่าผมกินข้าวแต่พี่มองแบบเนี้ยผมกินไม่ลง
แต่จะหมดถ้วยแล้วนะ
ก็ผมหิวนี่
ถามจริง อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย กินข้าวเลอะปากอยู่เลย บอกก่อนนะว่าพี่ไม่ยุ่งกับเด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ
ผมสิบเก้าแล้วเหอะ
นี่ก็แปลว่าจูบได้
พี่จูบผมแล้ว
น่านับด้วยเหรอ นี่ลดเลือด
งั้น พี่ก็จูบผมใหม่สิ
เลน
ครับ
เลนอย่ามาที่นี่อีกดีกว่า
พี่หมายความว่าไงอ่ะ อย่าล้อเล่นแบบนี้ดิ พี่รำคาญผมแล้วใช่ไหมอ่ะ ผมรู้ว่าผมน่ารำคาญอ่ะผมขอโทษ ผมจะไม่รบกวนพี่อีกอ่ะ ผมผมจะไม่แอบไปสนามแข่งนั้นอีก ผมจะไม่วุ่นวายกับพี่อีก แต่พี่พายุอย่าห้ามไม่ให้ผมมาที่นี่เลยได้ไหม
เลน เลนฟังพี่นะ พี่ไม่รำคาญเลน
แต่ว่า
พี่เคยบอกเลนไปแล้วใช่ไหม ว่าพี่อยากให้เลนรู้จักจัดการเวลาตัวเอง นี่เพิ่งจะอยู่ปีหนึ่งแล้วหลังจากนี้อ่ะมันจะเป็นยังไง เคยได้ยินไหมก่อนจะออกแบบบ้านก็ต้องออกแบบชีวิตตัวเองให้ได้ก่อน แล้วถ้าเลนคิดจะจีบพี่จริงๆอะ เลนก็ต้องเข้าใจนะ ว่าพี่ไม่ได้ต้องการความสัมพันธ์แค่ตอนนี้เดี๋ยวนี้ แล้วถ้าเลนยังรับผิดชอบชีวิตตัวเองไม่ได้ พี่จะคาดหวังความสัมพันธ์ที่มันมากกว่านี้ได้ยังไง พี่ก็เป็นแบบนี้แหละ แล้วถ้าเลนไม่ชอบ ก็อย่ามาที่นี่
แล้วถ้าผมพิสูจน์ได้อะว่าผมรับผิดชอบได้ผมมาที่นี่อีกได้ใช่ไหม
ก็จนกว่าเลนจะพิสูจน์ให้พี่เห็น แต่ว่าตอนเนี้ย กินข้าวให้หมดแล้วคืนนี้ก็ค้างที่นี่ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าพี่ไปส่งที่บ้าน เนี่ยตรงเนี้ยหน้าต่างมันไม่ได้รู้ปะ มันไม่ควรอยู่ตรงนี้
เอ้าแล้วอยู่ตรงนี้ไม่ได้หรอ
ไม่ได้ เห็นไหมมันคนละทางเลยมันติดตรงนี้เนี่ย
อืมอืมไหน
มันต้องอยู่ตรงนี้
อ่ะ
แหมส้ม ทีกับน้องตัวเองอ่ะขยันจังเลยนะ
เอานี่น้องพี่นะน้องสาวคนโปรดพี่เลย
ก็มันแน่นอนอยู่แล้วป่ะ
โห อ่ะ ไงเลน ไงมึงอ่ะ หง่อยเลยนะ เนี่ยอยู่ตรงนี้นะ
อืมโอเคโอเคเดี๋ยวแก้ แก้ก็ได้
ไม่เป็นไรน่ะเนี่ย ล่าสุดกูโดนด่าว่าเด็กอนุบาลยังสร้างสรรค์กว่ากูเลย ดูดิกูไม่เห็นเป็นไรเลย เอางี้เอางี้ ถือว่าเป็นคำแนะนำจากรุ่นพี่นะ มึงลองตั้งนาฬิกาปลุกไว้สี่เครื่องนะวางไว้สี่มุม ดูดิว่ามึงจะตื่นไหม
พี่ก็คานไปปิดนาฬิกาอยู่ดี
เราก็พูด ไม่จริงอ่ะ เอานา ปะเดี๋ยวเลี้ยงข้าวมึงเอง ไปปะ โอเคปะเนี่ย
ผมไม่หิวอ่ะพี่ไปกินเถอะ
แล้วแต่ เอาที่มึงสบายใจอ่ะ
เลน ไปกินข้าวด้วยกันเถอะนะนานๆทีคนอย่างพี่ส้มจะเลี้ยงข้าว ไปกัน
เรากินมาแล้วอ่ะเปิ้ลไปกับพี่ส้มเถอะ
ก็ได้
อ่ะ แล้วมึงอ่ะ
เดี๋ยวผมตามไปพี่
เออเออแล้วแต่มึงแล้วกัน งั้นกูวิ่งข้าวก่อนแล้วกัน
ครับ
โอเค ตามไปนะ ไปะ
มึงเลิกชอบเปิ้ลแล้วใช่ปะ
กูชอบ
คนที่มึงตามจีบเนี่ย คือพี่พายุใช่ไหม มึงหงอยแบบนี้อ่ะ ไม่ใช่เพราะโดนครูด่าหรอก คนอย่างมึงอ่ะฟื้นเลยจะตาย ที่มึงอยู่ในสภาพนี้เนี่ย คือเรื่องอื่นใช่ปะ นี่เรน กูถามมึงจริงๆนะ มึงชอบพี่พายุใช่ปะ
กูไม่ได้ชอบ
ก่อนมึงจะตอบกูอะ มึงถามใจตัวเองยัง อืมไม่เป็นไรหรอก เรื่องแบบนี้อ่ะมึงค่อยๆคิดก็ได้ เอาไว้แน่ใจเมื่อไหร่ค่อยบอกกู เพราะมันไม่มีใครรู้ใจมึงอ่ะ เท่าตัวมึงเองหรอก รู้เปล่า เฮ้ย ขนลุก ไม่เคยพูดอะไรแบบนี้กับมึงอ่ะ ไปดีกว่า สู้ๆนะ
ผมก็ไม่รู้อ่ะ ผมแค่ไม่อยากทำให้พี่ผิดหวัง
ต่อยกี่ฝนรุนแรงก็ไม่กลัวเพื่อความรักยังไงก็ลุยต่อ